แจ้งปรับราคาน้ำมัน แก๊ส โซฮอล์ปรับเพิ่ม 80 สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ 6 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลา ตี 5 เป็นต้นไป ดีเซล B7 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 บาท ดีเซล B10 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 บาท ดีเซล B20 ราคาเก่า 31 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 0 บาท เบนซิน ราคาเก่า 47 บาท 66 สตางค์ ราคาใหม่ 48 บาท 46 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 40 บาท 25 สตางค์ ราคาใหม่ 41 บาท 05 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 39 บาท 98 สตางค์ ราคาใหม่ 40 บาท 78 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ราคาเก่า 39 บาท 14 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 80 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ราคาเก่า 33 บาท 44 สตางค์ ราคาใหม่ 34 บาท 24 สตางค์ ส่วนต่าง 80 บาท